การแข่งขันนกเขาชวาของเราเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าจะมี
พัฒยะลา ร่วมกับสมาคมนกเขาชวาเสียงภาคใต้ เขาชวาเสียง มีสนามกลางในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และเพื่อเป็นเกียรติเป็นสิริมงคลแก่ผู้
ท่านคณะกรรมการตัดสินนกเขาชวาเสียง และชมรมจากประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ และอินโดนีเซีย
ส่วนร่วม ในการสร้างนกเขาชวาอาเซียน
เราจะให้ครูสามท่านนี้ได้วิเคราะห์และก็ได้พิจารณาว่า
Dape 20, jale 20, acara 20.
Kalau bunyi stik hidup saat ni tambah, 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 tambah. Jadi
เป็นตุ๊กตา เป็นการ
ดีในแต่ละคำนะครับ ตะกี้เราจะให้คะแนนน้องในแต่ละคำ เสนอข้อเสนอที่หนึ่ง
กรรมการตัดสินสมาคมนกเขาชวาเสียงภาคใต้นะครับ ผมอยู่ข้างล่าง ได้รับทราบประเด็นที่น้องๆพี่ๆทั้งหลาย
Lagu tu kok, saya mau tanya kalau walau jantan molek cara mana kalau air
Jale tigo ke dale empat, kito ni ataupun หน้าดีเพลงสวย ปลายดี
Dan.
ไอ้ฝั่งคนรอบไม่ต้องพูดกันนะฮะผมเข้าใจ พอเลยถอยมาหลังนี้ใครเข้าไปไม่ต้องดูสีเสื้อ ไม่ต้องไปดูนกแพงนกถูกเพราะกรุงเทพปัญหาแบบนี้เยอะมาก
ที่ท่านพูดเมื่อกี้ เพราะงั้นอาเชียนนี่พร้อมหมดแล้วแต่มันต้องเลย
ก็มีตัวแทนสมาคมด้วยนะปิยะนะของท่านมาในฐานะตัวแทน ท่านที่ เอามาร่วมกัน ขออนุญาตวันพรุ่งนี้นะครับ ที่นราธิวาส